ตำบลปลายพระยา ตำบลคีรีวงศ์โดยเฉพาะในพื้นที่หมู่ที่2หมู่ที่12ตำบลปลายพระยานะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่คำขอประทานบัตรเหมืองแร่อุตสาหกรรมก่อสร้างในวันนี้นะครับ การดำเนินการขอประทานบัตรของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดกระบี่นะครับประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นแหล่งแร่ก็เป็นส่วนหนึ่งสำหรับใช้ในภาคอุตสาหกรรม ในพื้นที่กล่าวนะครับ ก็ ทางสำนักงานก็ได้ดำเนินการ เป็นไปตาม ข้อระเบียบนะครับ ซึ่งมีท้องที่อำเภอ ก็ได้มาร่วมเกี่ยวข้องนะครับ
อย่างที่ ท่านอุตสาหกรรม ได้กล่าวไปแล้วเนาะวันนี้เรามา เป็นเวทีรับฟังความคิดเห็นนะครับซึ่งเป็นขั้นตอนหนึ่ง ในการขออนุญาตประทานบัตรนะครับ ประทานบัตรเนี่ยก็คือสัมปทานในการทำเหมืองแร่เนาะ ชื่อทางราชการเขาเรียกว่าประทานบัตร ก็คือ แล้วแต่ว่าจะขอประทานบัตรชนิดแร่อะไรนะครับ
เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติและประชาชนอย่างยั่งยืน โดยต้องคำนึงถึงดุลยภาพในการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนอย่างรอบด้านนะคะ รวมทั้งการจัดสรรผลประโยชน์ระหว่างรัฐ ผู้ประกอบการ และชุมชนท้องถิ่นในพื้นที่การทำเหมืองนะคะ และพื้นที่ใกล้เคียงที่ได้รับผลกระทบเศรษฐกิจสูงที่กำหนดให้เป็นเขตแหล่งแร่เพื่อการทำเหมืองนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการแร่ให้เหมาะสมและเกิด ประโยชน์สูงสุด ภายใต้ดุลยภาพด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของประชาชน และโดยให้มีการจัดทำหรือปรับปรุงแผนแม่บทการบริหารจัดการแร่นะคะ ทุก 5 ปีค่ะ แผนแม่บทบริหารจัดการแร่ของเราก็จะมีการทบทวนและก็ประกาศใช้ไปทุก 5 ปีนะคะ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ให้เป็นไปตามที่กำหนดในแผนแม่บทบริหารจัดการแร่นะคะสัตว์ป่าตามกฎหมายว่าด้วยการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าเขตโบราณสถาน ที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้ตามกฎหมายว่าด้วยโบราณสถาน โบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑ์สถาน
แต่ขอแสดงความคิดเห็น แบบสุภาพนะครับอย่าใส่อารมณ์มากนะครับ ก็เปิดรับทุกความคิดเห็นทุกความคิดเห็นจะถูกบันทึกลงแล้วก็จะถูกเสนอไป ให้ผู้ที่มีอำนาจสูงขึ้นไปนะครับ ในการพิจารณา
นะครับผมเองที่ไม่เห็นด้วยนะครับก็คือว่า ผมยกตัวอย่างให้พี่น้องเห็นว่าภูเขาอยู่นี่นะครับหน้าที่พยานี่ ไม่ต้องไปเลยไอ้ต้องมาตรงนู้นเห็นตรงนี้ครับถ้าดาวเบิร์ดแล้วนะครับมันจะทุ่นเสีย ต้นไม้พี่น้องเอ็ดไม่มีนะครับแต่ก็ สัตว์เมในการโลกนะครับเป็นสัตว์ที่สงวนพี่น้องชาวบ้านจริงทั้งตัวจริงได้นะครับ ซึ่งพี่น้องคิดว่าถ้าพี่น้องไม่เห็นด้วยนะวันนี้นะครับก็คิดว่าขั้นตอน ทางผู้จัดการเขาก็จะเดินเรื่อยนะครับ คือทุกขั้นตอนนี้จะไปตามขั้นตอนนะครับไม่จะไปตามกระบวนการถ้าพี่น้องเงียบนะครับ ไม่ส่งสัญญาณได้สิ้นนะครับผมบอกว่า ผมมั่นใจว่า อนาคตนะครับภูเขาเนี้ยมันไม่เกิดจริงนะครับผมไม่ได้การที่ว่าทุกโตแต่ว่าไม่ใช่ว่าให้พี่น้องสาวว่าผู้อนาคตจากการทั้งหมดนะครับมาอยู่ที่ปลายพยาตรงนี้นะครับ ตำรวจนะครับเราอยู่ตรงนี้ซึ่งพี่น้องที่กระทบคือนะครับในวันนี้กระทบแน่นอน 100% นะครับ ผมอยากจะให้พี่น้องได้เห็นว่าที่เป็นข้าวนะครับในตุทัศน์นะครับเรื่องของ สร้างพิษนะครับที่มันเกิดขึ้นเร็วมันแก้ปัญหาได้ไหมนะครับที่จะนำไปทิ้งแต่ยังไม่จบนะครับแต่มันทำให้เงียบไอ้นี่ก็เหมือนกันวันนี้นะครับพี่น้องครับผมอยากจะ ให้ทุกท่านเนี่ย มาทำหน้าที่นะครับ เพราะมันเสียดายว่าไม่สามารถที่ บันทึกภาพได้วิดีโอได้นะครับผมคิดว่าเป็นน่าจะเป็นวิธีเปิดมาวันนี้นะครับให้สื่อมวลชนเนี่ยได้มาทำข้าวผมคิดว่าอุตสาหกรรมจังหวัดมาคือส่วนราชการนะครับ ผมถ้ามาใช้คนไม่คนได้ที่ไม่ก็ทำนะครับ ที่ไม่ก็แต่ก็ทบ นะครับเพราะมันเห็นด้วยกับทุกฐานนะครับวันนี้ผู้นำกำนันก็มานะครับบางฐานนี่ก็เห็นด้วยนะครับในส่วนเรื่องแต่ว่าทางผู้ใหญ่พานุพงษ์เองนะครับก็ไม่กลับมาท่ามพี่น้องที่พ่อและคำทุกคนถ้าผู้ใหญ่ท่ามถูกบ้านเราเอาไม่เอานะครับพี่น้องเอาไม่เอานะครับต้องเสือ นะครับ ถ้าผู้ใหญ่ได้ท่ามมาปีข้ามออกไหมนะครับ คือมาถึงตอนนี้นะครับผมบอกผู้ใหญ่ในสถานการณ์คือ ปิดปากชาวบ้านมัดมือชกกันเยอะนะครับที่ผมอยากจะมาทำ นะครับ ผมเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะครับผู้ใหญ่รับเอเชียเดียวผมเคยเป็นผู้ช่วยนะครับผมมันไม่ได้กลัวเป็นอะไรนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่นี่ที่เข้าไปคนอย่างเดือดร้อนเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยผมถือว่าผมพี่น้องคนนี้เทถ้าว่าผมไม่พูดได้สักอย่างนะครับพี่น้องครับ ถ้าว่า ถ้ามาให้ยกมือนะผมเดียวพี่น้องก็มียกแต่ถ้าฐานถ้าหลับนะครับให้ลงคะแนนนะผมคิดว่ามีผลกระทบนี้ นะครับ ผมคิดว่าได้ศาลเนี่ยเขียนไปมาเดี๋ยวด้วย ผมเห็นแล้วนะครับศาลไม่เปิดเผยเองศาลไม่ยอมให้ใต้ตรวจสอบเองนะครับ กลับไปทบทวนนะครับมีอะไรกันตรงเพราะมัน ผมเป็นคนใจไม่ประจำนะครับผมไม่กลัวผมไม่ขึ้นตัวใครนะครับ ก็คือเนี่ยวันนี้ถ้าท่านมันคือทุกคนท่านยกมือนะครับ ถ้าศาลไม่เอาหลงโมนะครับไม่ให้มาแต่เหมือนกูเข้าบ้านเราการยกมือครับ
มาเดี๋ยวเอาว่าไม่เอาคนเดียวไม่ตั้มไม่
ไม่เอาหลงโมนะครับ
เอาโรงโม่ตั้มนะจับ
ไม่เอาแต่ยกเลยครับแต่มาดีๆยกเลยครับ
โม่ไม่เอาโรงโม่ยกมือครับโม่ไม่เอา
ยกเลยไม่เอาหลงโมนะครับ
โม่ไม่เอา โม่ไม่เอายกมือไหมตั้ม
ยกเลยครับเอาไม่เอาเนี่ย ถ้าศาลไม่ขัดขานวันนี้ศาลใช้โอกาสนะครับถูกเข้าไม่ทันว่าพี่น้องคนตั้งบางเลี้ยว เขาเค้ที่พยายามเหมือนกันนะครับการยกมือครับ นะครับการยกมือขอบคุณมากนะครับบางศาลที่ไม่ยกนะครับก็คือ ไม่กล้าก็เมื่อเขียนไม่กล้าพูดแบบนี้นะครับเราจะไม่กล้านะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ว่าท่านให้เกียรติกับคณะที่มาสำรวจความเห็นนะครับผมเองก็ขอบคุณ ส่วนราชการนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้เกียรตินะครับส่วนท่านใดที่จะได้มาเห็นนะครับก็ขอเชิญแล้วผมสายผมถูกรถขอบคุณมากสวัสดีครับ